ก็สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอดวิวเรียวใน ไอ จี หรือ Instagram กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้เลย ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างตรงนี้ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะ หรือสมัครผ่าน Gmail ค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะ เราก็จะกลับออกไปค่ะและคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกหมวดหมู่ข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ หมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ มี Facebook ค่ะ มี TikTok มี ไอ จี มี YouTube มี Twitter นะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ ไอ จี หรือ Instagram ค่ะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มยอดวิวเรียวตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเลือกบริการค่ะ บริการตรงนี้สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยนะคะ หรือว่าจะเลือกตามเราอันนี้ก็ได้ค่ะแล้วก็เลื่อนลงมานะคะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า ไอ จี ของเรา แล้วก็เปิดคลิปขึ้นมาเลย วันนี้ก็จะเอาอันนี้นะคะ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ นำมาใส่แท็บเลย แล้วก็ใส่จำนวนนะคะ วันนี้ก็จะเพิ่ม หนึ่งพัน ค่ะ ข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมด แล้วกดส่งตรงนี้เลย ค่ะ เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือจำนวนเงินไม่พอก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้นะคะ มาที่เมนูเติมเงินค่ะช่องทางการเติมเงินค่ะ จะมีทั้งหมด สอง ช่องทางด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกค่ะ เป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคาร เติมขั้นต่ำหนึ่งบาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้ง รับโบนัสทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ แล้วกดจ่ายตรงนี้เลย สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ ช่องทางต่อไปค่ะ เป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยค่ะ ส่วนคริปโตค่ะ ก็จะเป็นขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้งค่ะ รับโบนัสทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเติม ห้าร้อย บาทขึ้นไปค่ะ ส่วนข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ ข้างหน้าตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นรหัสออเดอร์ของเราค่ะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดที่เราทำการสั่งซื้อไป ทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะนะคะ ออเดอร์ของเราที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นั่นเองนะ ค่ะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้บริการอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้นะคะ เราก็มาเลือกหมวดหมู่ค่ะ แล้วก็แจ้งปัญหาอะไรนะคะ แล้วก็ใส่รหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไป แล้วก็ใส่ข้อความ แล้วกดส่งตัวด้านล่างตรงนี้ได้เลยค่ะเมนูต่อไปค่ะ เป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ เราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยค่ะ หากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะ เราก็จะรับอัตราค่าคอมมิชชั่นอีก สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ก็ถือว่าให้เยอะอยู่เนาะ เมนูต่อไปค่ะ เป็นการ อ่า เป็นบริการทั้งหมดค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะรวบรวมบริการไว้ให้เราแล้วค่ะ เราก็สามารถเลื่อนอ่านได้เลยนะคะ ในตรงนี้ค่ะก็จะบอกราคาต่อ หนึ่งพัน ค่ะ บอกคำสั่งซื้อขั้นต่ำค่ะ บอกคำสั่งซื้อสูงสุด แล้วก็บอกคำอธิบายไว้ด้านหลังตรงนี้นะคะ เราก็สามารถคลิกดูแล้วก็อ่านได้เลยนะคะ หรือว่าหาบริการไหนไม่เจอ เราก็สามารถพิมพ์ค้นหาข้างบนตรงนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็จะกลับไปดูที่ ไอ จี ของเรากันนะคะ อ่า ตอนนี้ยอดวิวเรียวอยู่ที่ สามสิบแปด เนาะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขอรีหน้าจอก่อนนะ ก็ขึ้นมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ทางเว็บไซต์เขาดำเนินการให้เราไวมากๆเลยค่ะ จาก สามสิบแปด เนาะ ก็ขึ้นมาเป็น สองพันเก้าสิบ เอ่อ เก้าสิบแปด เลยนะคะ หากเกินไปเยอะก็ไม่ต้องตกใจเนาะ มันเกินมาตั้งเท่าหนึ่งเลยนะคะ ก็ทางเว็บไซต์เขาก็ใจดีมากๆเลยค่ะ เขาแถมให้นั่นเองนะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ลองเข้ามาใช้ ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะ สำหรับวันนี้ใครสนใจ เราแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ หากวันนี้พูดผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ